ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตา 12 ราศี ในทางโหราศาสตร์นั้นมีคำกลอนกล่าวไว้ว่ามัวเมาทายราหู โดยดาวราหูถือเป็นดาวบาปเคราะห์ส่งผลเสียกับดวงชะตา ตามตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าดาวราหูถูกสร้างจากผีขโมด 12 ตน จึงทำให้ดาวราหูมีกำลังเท่ากับ 12 และมีเลขประจำดาวเท่ากับเลข 8 ดาวราหูเป็นดาวธาตุลมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เป็นตัวแทนของเงา คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ในทางที่ดีดาวราหูหมายถึงการที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี เป็นคนฉลาดแกมโกง หรือมีเล่ห์เหลี่ยมทันคน สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เป็นคนที่ชอบการแข่งขัน กล้าได้กล้าเสีย สามารถปรับตัวได้กับทุกสภาพแวดล้อม แต่ในแง่เสียคือการลุ่มหลงมัวเมากับกรอกเชื่อถือไม่ได้ เป็นคนชอบสร้างภาพหรือหลงตัวเอง โอ้อวด ชอบเอาชนะ ขาดสติ กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย ไม่ถูกคุณธรรม ดาวราหูหมายถึงเงา ไม่มีรูปร่างตายตัว ไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้ ในแง่ของอาชีพอาจหมายถึงอาชีพในวงการบันเทิง อาชีพที่เป็นเกี่ยวข้องกับอาชีพสีเทา รวมไปถึงงานออนไลน์ งานต่างประเทศ งานที่ไม่มีชิ้นงานจริง เป็นดั่งเงา เช่นเดียวกับราหู ดาวราหูจะใช้เวลาโคจรในแต่ละราศีเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปีครึ่ง โดยตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวราหูจะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีของดวงเมืองและดวงโลก ในทางโหราศาสตร์ ดาวราหูจะย้ายมามีกำลังมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาดาวราหูในราศีพฤษภมีตำแหน่งเรียกว่าตำแหน่งนิจ หมายถึงตำแหน่งที่อ่อนแอหมดกำลังไม่ส่งอิทธิพลกับดวงชะตา แต่เมื่อดาวราหูย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีเมษจะเรียกว่าดาวราหู เป็นตำแหน่งเทวีโชค หมายถึงความโดดเด่นเป็นพิเศษในด้านเมตตามหานิยม การส่งผลให้คนเมตตารักใคร่โดยเฉพาะผู้ที่เป็นสตรีจะได้โชคลาภมากกว่าผู้เป็นบุรุษ ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตาชาวราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 15 มกราคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนู ดาวราหูหมายถึงสังคม เพื่อน ญาติพี่น้อง การติดต่อเจรจาสื่อสาร การเดินทางระยะใกล้ๆของคนราศีธนู ในช่วงเวลา 1 ปีครึ่งที่ผ่านมาก่อนวันที่ 30 มีนาคม 2565 ดาวราหูโคจรอยู่ในราศีพฤษภภพอริ หมายถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาชาวราศีธนู คงได้รับอิทธิพลในเรื่องของปัญหาการติดต่อสื่อสาร การคบเพื่อน มีเกณฑ์ทะเลาะกับเพื่อน หรือญาติ คนทำธุรกิจด้วยกันมักจะเจอปัญหาอุปสรรคในเรื่องการเจรจาทางธุรกิจ การทำสัญญา การเดินทางก็พบแต่ปัญหา เจอเพื่อนก็เจอเพื่อนไม่ดี หลังจากที่ดาวราหูย้ายในวันที่ 30 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป ดาวราหูย้ายเข้าราศีเมษในภพปุตตะ ถือเป็นเกณฑ์ที่ดี เพื่อนและสังคมที่ไม่ดีจะออกจากชีวิตคนราศีธนูไป ทำให้คนราศีธนูได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ ปัญหาความขัดแย้งของเพื่อน หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการทะเลาะเบาะแว้งของญาติจะหมดไป โดยดาวราหูจะนำข่าวดีและข่าวร้ายมาให้ชาวราศีธนูดังนี้สำหรับในแง่ดีคือคนราศีธนูจะได้พบเจอเพื่อนใหม่ประสบการณ์ใหม่ๆที่ดี เพื่อนหรือญาติจะนำโอกาสความโชคดีมาให้ไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง รวมไปถึงการที่จะมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ มีเกณฑ์ได้เดินทาง คนที่คาดหวังว่าจะมีบุตรจะได้บุตรสมใจ และช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนราศีธนู มีความหลงลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงมาก ความรักก็สมหวัง คนโสดมีโอกาสได้คนอายุน้อยกว่าเป็นแฟน คนราศีธนูจะได้พบเจอกับสังคมใหม่ๆ ได้คบเพื่อนใหม่ คนที่ไม่ดีหรือเพื่อนที่ไม่ดีจะออกจากชีวิตคนราศีธนูไป ในด้านการงานลูกน้องบริวารมีส่วนที่ช่วยการสนับสนุน มีทีมงานที่ดี การค้าขาย งานเซลล์ งานบริการ งานบันเทิง การติดต่อสื่อสารงานออนไลน์ การต่างประเทศ เหล่านี้ถือว่าถูกโฉลกกับคนราศีธนู นอกจากนี้คนราศีธนูยังมีโอกาสได้พบแนวทางใหม่ๆในการทำงาน จะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาให้ได้ทำ และมีแนวโน้มที่จะได้รับผลดี มีโอกาสประสบความสำเร็จ ส่วนในแง่ลบนั้น เนื่องจากดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ จึงให้ผลในแง่ลบกับเรื่องของบุตรหลานบริวาร จึงต้องระวังว่าบุตรหลานบริวารจะสร้างปัญหา ดื้อ ไม่เชื่อฟัง ติดเกม ติดโซเชียล หรือไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สัตว์เลี้ยงมีโอกาสเจ็บป่วย คนทำงานลูกน้องบริวารจะสร้างปัญหา ระวังการถูกโกงจากคนใกล้ชิด คนรอบตัว หรือลูกน้องบริวารทำเรื่องผิดพลาดทำให้คนราศีธนูต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา ส่วนตัวคนราศีธนูเองต้องระวังในเรื่องของสุขภาพ และระวังเพื่อนฝูงจะเข้ามาชักชวนให้เข้าไปอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีนัก ระวังเรื่องของสิ่งมึนเมายาเสพติด ธุรกิจสีเทา กิจกรรมสีเทา ซึ่งมาจากการชักชวนของเพื่อนฝูง หรือการเข้าไปอยู่ในสังคมที่ไม่ค่อยดีนัก สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตานั้น เนื่องจากดาวราหูหมายถึงเงา จึงควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง เช่นการถวายปัจจัยเป็นค่าไฟถวายวัด การถวายหลอดไฟ หรือการทำบุญที่ให้แสงสว่าง ทำบุญเกี่ยวข้องกับการให้ทุนการศึกษา หาโอกาสไปถวายพระพุทธรูป หรือบูชาพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหูที่วัดโพธิ์เป็นต้น